สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องบินขับไล่ไอพ่นของสวีเดนนะครับ JA374 Jaktviggen นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Viggen นะครับ ก็อย่าเสียเวลาเลยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ มาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ นี่ อันแรกคือเรดาร์เลยนะครับ เรดาร์ตัวนี้มีบินที่มันบินต่ำๆได้นะครับ IFF ครับ Identify Friend or Foe นะครับ ก็คือตรวจจับว่าเครื่องบินมันเป็นเพื่อนของเพื่อนเราหรือว่าศัตรูนะครับ ในเรดาร์ก็จะขึ้นให้นะครับ 2 ขีดคือจะเป็นเพื่อน ขีดเดียวก็จะเป็นศัตรูนะครับ BVR mode ก็คือ Beyond Visual Range นะครับ ก็คือจะเป็นแบบว่าจับเป็นเรดาร์ที่แบบว่าจับระยะไกลครับ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ ACM ก็คือ Air Combat Mode นะครับ ก็อะไรที่มันเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้านะฮะ มันก็จะตรวจจับให้ออโต้เลยนะฮะ ต่อไปนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นจริงๆ ในโลกจริงจะเป็นเครื่องยนต์ Volvo นะฮะ Volvo RM8 เครื่อง Turbofan นะฮะ ให้แรงขับมากที่สุดที่ไม่มี Afterburner คือ 6,620 กิโลฟอร์สนะครับ Afterburner จะให้อยู่ที่ 11,810 นะครับ กิโลฟอร์ส น้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ 2.35 ตันนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นถังน้ำมันอะไรอย่างนั้นนะครับ นี่เต็มปีกเลยครับ เต็มปีก นี่ครับ ถังน้ำมัน ต่อไปก็จะเป็นปืนนะฮะ ปืนก็จะเป็นปืน 30 มม. ของอากัน M75 นะครับ กระสุน 150 นัดนะครับ ซึ่งข้อเสียนะฮะ ข้อเสียของปืนนี้นะฮะ ไม่มีกระสุน tracer นะครับ กระสุนค่อนข้างจะช้าระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีนะครับ ข้อดีก็จะเป็นกระสุนที่แรงมากครับ โดน 1 นัดคือจุกมากครับ ดีไม่ดีปีกขาดเลยครับ 1 นัด เพราะเป็นกระสุน APHE นะครับ แล้วก็ High Explosive ต่อไปก็เราจะมาดู mod กันดีกว่านะครับ mod นะครับ อย่างแรกเลยก็นี่เลยครับ นี่ Flare and Chaff นะฮะ ให้มา 48 นะฮะ 48 ชาร์จนะฮะ กระสุนนะฮะ กระสุนก็จะเป็นกระสุน APHE นะฮะ กระสุนเจาะเกราะระเบิดข้างใน แล้วก็กระสุนระเบิดธรรมดานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกระสุน APHE ล้วนๆเลย อันนี้ก็จะเป็นกระสุนระเบิดล้วนๆเลย flare นะครับ ก็สามารถเลือกได้ แล้วก็จะมีตัวเครื่องพวกอาวุธนะครับ จะเห็นได้ว่า JA37 นะฮะ มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแบบเอาไว้ยิงพื้นนะฮะ หรือพวก CAS ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะออกแบบมาเพื่อ dogfight นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจรวดคล้ายๆของจรวดซูนินะฮะ ของพวก F4 นะฮะ ถ้ายิงโดนก็ตายอะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ฮะ M9B นะฮะ หรือ RB24 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจรวด Skyflash นะฮะ RB71 อันนี้จะเป็น M9J นะฮะ หรือ RB24J นะครับ อาวุธก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เราไปดู gameplay กันดีกว่า อ๋อได้ด่านสโมเลนสกี้นะฮะ เรามาดูดีกว่าเจอทีมอะไรสหรัฐแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ ฝั่งเรานะฮะ โอ้มี 27 นะฮะ อุ้ย AJ 37 โอ้ ยังไม่ถึงวันเลย อัปเดตมายังไม่ถึงวันเลย มีคนได้แล้วเหรอเนี่ย ทุนนิยมนั่นเราเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร เราก็สนใจของเราก่อนนะฮะ โอ้เกิด strike aircraft ซะด้วย ยิงไม่เบา AJ 37ผมก็คงทำคลิปรีวิวเจ้าตัวนั้นแหละ ไม่ทัน take off นี่ลำบากแล้วเจอเรดาร์สูงๆเหมือนกันแล้ว ก็จะสังเกตเห็นได้นะทางขวา SRC ก็คือ Search Mode นะฮะ PD ก็คือ Pulse Doppler นะฮะ ไต่ไปก่อนแล้วกัน เราก็มี Skyflash สู้เขา ลำแรกนะฮะจากัว 3 ลำเนี่ย AJ 37กับซู17น่าจะจัดการได้ไม่ยาก อ้าวไอเป็นอย่างนั้นไปได้ <laughs> การสู้ยากเนี่ย จากัวสอยรัวๆเลย มี A7 ด้วย ทีมเราไปอยู่ตรงกลางหมดเลย โอกาสแพ้สูงเนี่ย ไม่เป็นไรเราต้องดูก่อน มาร์คไหนนะ อ๋อเขาจะยิงพื้น โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตานี้แปลกๆแฮะ F4 บินต่ำไง หลาด หลาด ล็อกไม่ได้ละ ไปเลยลูกเอ้าเออซะแล้ว เอาไปล็อกจรวดเองอีก เออไปเลย เย็นเย็น นะฮะ โดนไหม โอ้ย flare โอ้ยจบเลย เลยจรวด โดนเต็มๆครับ หลังก่อนตรงนี้ไม่น่ามีใครเนาะ โอ้ย ไปเลย นะครับโดน นะครับ ไงเนี่ยนะ โอ้โหเรียบร้อยครับ มี3ลำ น่าจะเป็นจากัวนะฮะ เท่าที่ผมคิดนะ ไม่จาก38เล่นดีกว่า ไม่มี นะ ไม่มี เลเซอร์นะครับก็จะยิงยาก ยากพอควรเลย ผมเล่นจริงนะครับก็เลยโอกาสจะได้น้อย อะไรนะใครทำอะไร นะฮะ ก็ยิงยาก ใครทำอะไร น่าจะเพื่อนแหละ เอา เหรอ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ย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 จรวด อ๋อ อุ้ยอย่า ไปยศสิ ไปเลยจรวดพ่อ โอ้ยซะแล้ว โดนไหมเนี่ยไม่โดน ไม่ออกไม่ได้นะฮะ ก็สำหรับเจ็ตนะครับไม่ควร นะฮะจะเลี้ยวสู้ นะครับ ไม่ควรมาก โอ้ย โอ้ก็ลงได้ฮะ ไปใช้ปืนสอยนะครับ ยากเรียบร้อยฮะ เล่นเจ็ตไม่ยากนะครับเล่นเจ็ต ก็เดี๋ยวกลับฐานก่อน ไปดูสุดท้าย กลับฐานก่อน ผมให้ดูด้วยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้มันมี thrust vector ด้วยเอ้ย thrust reverse นะครับ ไม่ใช่ thrust vector <laughs> thrust reverse นะครับ ก็คือแบบเวลาเราลงจอดเนี่ยครับ มันก็จะแบบ เหมือนกับว่าเปลี่ยนทิศทางลมในเครื่องนะครับทางการเป่าของลมนะครับ ทำให้แบบว่า มา ทำให้เครื่องช้าลงนะครับ ก็มีจากัวตามมานะฮะ เราบินตามไม่ทันหรอก เราเครื่องดีกว่าเยอะ จะสังเกตได้นะครับ Viggen บินด้วยความเร็ว airspeed อยู่ที่ 1,300 1,400 ได้ชิวๆเลยนะครับ นะครับ ปี 1,400 ก็ปีกหน่อยนะครับ ถ้าความเร็วปกเป็นความเร็วแบบที่เราวัดกันได้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,400 1,500 ประมาณนั้นนะครับ airspeed ก็คือแบบเหมือนเราลอยกลางอากาศนะครับ ไม่นับความเร็วที่แบบ ไม่มีลมต้านนะครับ เราก็จะลงจอดนะฮะ เครื่องบินฝ่ายเราก็เหลือ3ลำนะครับ สู้ๆนะมิก11 ทำได้อยู่แล้ว นี่นะฮะเราก็ reverse thrust นะครับ on แล้วเราก็เร่งอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องใช้ตัวร่มชูชีพอะไรเลยนะฮะ มันจะเร่งมันก็จะเบรกให้แบบนี้เลยใช้เบรกนะฮะ จิกใช่ไหมล ก็แล้วก็ปิดนะครับแล้วก็เบรกถ้าความเร็วมันน้อยนะฮะ ก็วางเครื่องถอยหลัง เท่านี้เองครับ นี่เสร็จแล้ว เราก็ได้ถึงเวลาไปช่วยมิก21นะฮะ หรือว่าไม่ต้องช่วยวะ <laughs> เอาหายไปแล้ว แสดงว่าไปไกลมากนะเนี่ย ดูนะฮะเรดาร์ตัวนี้ก็จับได้ถึง300โลนะมา 230ก็เหลือเฟือแล้วครับ ครับจับตัว ยังจับไม่ได้ ต้องให้เอาให้เห็นชัดๆก่อน ข้อดีของ Viggen อีกอย่างคือแบบว่ามัน take off สั้นมากนะฮะ เป็นเรื่องดีมาก นี่แหละครับที่ผมบอก ถ้าเป็นเพื่อนเราก็จะเห็นเป็น2ขีดนะฮะถ้าเป็นศัตรูก็จะขีดเดียวเพียวๆเลยครับ นี่รู้สึกว่าเขาก็จะกลับ airfield เหมือนกันนะ นะครับเรามีจรวดทั้ง6ลูกไม่ต้องกลัวอะไร <laughs> เปลี่ยนชื่อเนี่ย MI โกคู มาสเตอร์อันใต้ติดโกคูซะด้วย เชื่อมั่นในตัวเองหน่อยสิ <laughs> ยอมครับยอม ก็ความเร็ว Viggen ในระดับความสูง ตอนที่แบบเพิ่งเร่งออกใหม่ๆนะฮะก็แบบสัก400ถึง600มันก็จะดูอืดมากนะแต่ว่าถ้าขึ้นสัก750ขึ้นไปก็จะเริ่ม เร็วแล้วนะเห็นไหมครับเริ่มตามไป23มาแล้ว มันเบรกว่ะ <laughs> มันเบรกให้ ทันนะฮะ จอดจริงด้วย ไม่เป็นไรครับจรวดสกายแฟลชครับในเรือฮะ จรวดพ่อสถาบัน ไงครับยิงก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ แล้วก็จะมาดูนะว่าเขาจะซ่อมเสร็จไหม แต่ยังไงก็ไม่รอดนะ23แล้วก็วิกเก็ตไล่สนามบิน แบบนี้สูสีนะฮะตอนแรกๆ หลังนี่ มีตัวนี้ต้อน ตัว ก็จะเห็นนะลำนี้มันมีขนาดนะนี่ก็คือข้อดีอย่างของมันนะในวิทยาการสมัยประมาณ 60 70 ล้ำหน้านะฮะถือว่าล้ำหน้ามาก ก็จะเริ่ม engage fight แล้วนะครับ จาก อุ้ยจรวดลืม ไม่ล็อกเหรอ ไม่ล็อกล่ะ ล็อกสิ บอกนะต่ำเกินไม่ล็อกให้ จรวดอุ้ย อันนี้แหละกลัวแล้ว ชิบหายแล้ว โดนแน่เลยเอาไม่โดนเฉย สอรี่โดนยิงแล้วสิ ใช่เลย ตอนนี้เราก็จะบินเร็วกว่าจรวดนะฮะ ก็ต้องรอเขาออกมานะ นี่เราทำอะไรไม่ได้เลย ก็ตั้งแคมป์ในสนามบินอีกที ผมก็ทำไม่ได้ ปีกขาดอะไรขาด มอเตอร์ขาด พอดอกเตอร์ทำงาน แสดงว่าเขายังไม่บินมาเลย หลายโปแลนด์จัง ถ้ามี AGM65 ก็ดี โอ้เรียบร้อยฮะ 23 โดนโปแลนด์สอยไปแล้ว แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ดีแล้ว ไม่ได้ว่าอะไรผมก็คนชิวๆครับ <laughs> นะฮะ เราก็จะไปดูนะว่าเราจะล็อกได้ไหมจะยิงได้ไหม ไหนล่ะ ไหนล่ะ อยู่ข้างบนนี้ก็จะเห็นเนี่ย โหเราเป็นผมด้วย ไปฮันเซอร์ไปผมอีก เป็นเรื่องละ เป็นไงยังไงไม่เห็นเลย ใช่ป่าวะ นี่ไม่ใช่น้ำมันผมจะหมดแทนเนี่ย ไหนล่ะ โอเคเขาไปไหนแล้วล่ะ ข้ามสายตาไปแล้ว เผื่อมีอะไรมา อ้าว ลวงเฉย แสดงว่าโดน B-23 ลำนั้นแม่งเล่นไปซะแล้ว ก็ดีใจด้วยนะ นี่แหละครับความเร็วจริงของเรือ เร็วแค่ไหน มากนะเนี่ย โอ้ 4แล้ว สักประมาณ 1,500 นี่ก็ปีกขาดแล้วเนี่ย 1,600 ดิ ก็นะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay นะ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นลำที่ดูคล่องแคล่วมากเลยนะฮะ แต่ว่าคล่องไม่เท่าตัว J35 Draken นะครับ ตัวเนี้ย นะครับ มันก็ไม่ได้ คล่องอะไรขนาดเท่าตัวนั้นนะฮะ แต่จะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวขนาดเนี่ยครับไอปีกข้างหน้าเนี่ยครับ มันก็ช่วยได้เยอะนะฮะ วิชาการสมัยนั้นนี่ตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ ล้ำหน้าที่สุดเลยนะฮะ สมัยยุค 6070 นะฮะ จนกระทั่งตัวทอร์นาโดมันมา พานาเวียทอร์นาโดครับ นะฮะ ก็ จะเห็นได้ว่า M9J Skyflash มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าตัว Skyflash ก็จะ แบบเรียกไงดี <laughs> นะฮะ ก็ยังไงก็ เสร็จไปแล้วนะครับกับรีวิว Viggen นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นลำที่ดีมากๆเลยนะครับลำหนึ่งที่ดีผมสำหรับผมให้ดีที่สุดใน War Thunder เลยนะครับ ตอนนี้ อยากให้ผมรีวิวคลิป เครื่องบินอะไร รถถังอะไร เฮลิคอปเตอร์อะไร เรืออะไร เอ้ย เรืออย่าดีกว่า <laughs> เรือผมไม่ค่อยชอบ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมไม่ว่าอะไร ผมอยากทำให้ด้วยซ้ำนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย